สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้สิมาตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำกินผู้เดียวแหละเนาะ ไผก็บ่อยากนำพี่น้อง กินเบิดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย หัดยังบ่ได้กินข้าวดอกเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง หัดบ่ายแล้วพี่น้อง มีหน่อไม้ต้มเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็เลยหั่นๆ เป็นชิ้นที่ตำใส่กันเนาะ
กินได้ยา
หมากนาวปิดเอาอันต้นหัวเฮือนเนี่ยพี่น้อง กับหมากเล่น หมากเล่นน้อยมาแต่นา กินกับผักบุ้ง หมากกระถินอ่อน แล้วก็ผักหบเหบพี่น้อง ตำแบบเท่าที่มีนะพี่น้องเอ้ย บ่มีหัวหอยใส่เนาะ มาพี่น้อง มันกะมาลงมือตำกันเลยเนาะ ก็บ่ได้กินตำข้าวปุ้นแต่เฮิงนะพี่น้อง ตำเองกินเองพี่น้อง
จานน้อย
บ่ใส่เผ็ดหลายดอกพี่น้อง ลุยตาลุยแต่ได้ ตกแบบ น้องแพรวกินมาม่า คนมักกินมาม่านะคะ พริกกะหยาบเหนียว ตำกินตามใจมักเนาะ มักรสใดก็ตำกินรสนั้นเนาะ ตามใจปาก ใส่เบิดเลยพี่น้อง แต่ก็สิเบิดอยู่แล้ว ใส่ปลาแดกเบิดขวด น่าจะพอดีอยู่ บ่หลายโพดดอกเนาะ มะนาวก็บ่หลายพี่น้อง มีมะนาวห้าหกหน่วยอยู่กก อันนี้ก็ได้ เสียงไผจะไห้ เออ ลูกไผจะแม่บ่
ฮะ
เพียงก็แถว เด็กหลายพวกจักพี่น้องเอ้ย
ยุงหลายนะ ที่สี่อันนี้ให้ ใส่ส่งสีดำยุงหมักจ้ะ
เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อย ข้อยมักกินแบบสิเปรี้ยวๆ จักหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวหวานเนาะ
มุงแบบเขาปะคักๆ ดีเนาะ
น้ำตาลพี่น้องจักหน่อย หน่อไม้ ตำข้าวปุ้นใส่หน่อไม้พี่น้อง สากเหียทรายพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง ได้เวลาลงมือ นี่เนาะ ตำบ่ได้หลายปานใดพี่น้อง ซื้อข้าวปุ้นมาโลหนึ่ง แต่ว่าตำบ่ฮอดครึ่งโลซ้ำเนาะ ตำส่วนหนึ่ง ใส่เครื่องเท่าที่มีพี่น้อง บ่มีหัวหอย คิดจะกินตำป่าอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องเฮาบ่หลายคือเขาเจ้าเนาะ แต่อันนี้ก็ใส่หน่อไม้ตำแบบ เห็นหน่อไม้มันเหลืออยู่สี่ห้ายอดนะ เลยปอกใส่หน่อไม้ต้ม เออพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าว สงสัยกินได้อิ่มเลยมั้ง เขือเทศหน่วยน้อยๆ ข้อยมัก หน่วยละคำ เส้นยาวเส้นยืดพี่น้อง ก้มกินโลดเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง กินอ่อนเนาะ บ่ได้กินแต่เหิงเนาะ ตำแบบตำป่าคือสิแซ่บพี่น้อง มีหัวหอย มีสารพัดใส่เนาะ หมูยงหมูยอ คนอื่นเพิ่นบ่อยากเนาะบ่จอนก็บ่อยากน้องแพรวนี่แห้งแล้วรสบ่อยากพี่น้อง สาวแพนเพิ่นก็บ่กิน ทุกคนบ่อยากเข้า มื้อครึ้มฝนพี่น้อง วันก็ตกเบิดคืนเมื่อคืนวัน เมื่อคืนเนี่ย ก็ตก ตอนนี้ก็ครึ้มๆอยู่พี่น้อง เขือเทศ มื้อน่ะพาวแห้ง เอาไปเก็บมะเขือเทศผักอีตู่มากอะ กับมะเขือเทศมาหลายๆกับผักอีตู่ มาไว้ใส่หั่นใส่นี่เนาะอุนั่นอุนี่หรือว่า ใส่หมกใส่แกงนะพี่น้อง ไปนาพาน้องกี่ไป พาแล้วให้ไปเก็บ บางหม่องก็ตกแล้วตอนนี้ แต่ว่าบอนบ้านเขายังไม่ตกตกแต่มื้อเช้านี่นะ กำลังขึ้นมาขึ้นมาพี่น้อง
เพิ่นว่าฮะ ยาก
คิดแล้วสิไปเปลี่ยนบ่จอนเพิ่นหากินข้าวเนาะ บ่จอนเพิ่นเฮ็ดเมนูงูสิงมื้อนี้พี่น้องแต่เพิ่นยังบ่ได้กินเนาะ เบิ่งลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยกินแล้วสิไปเปลี่ยนเพิ่นกินเนาะ ผักบงอ่อนๆ ข้าวกินกันเนาะฝนจะมาเนาะ มื้อเช้านี่กินข้าวสายพี่น้อง ทินแก่ก็ไม่อยู่นาแต่บ่ได้เอามาเอาแต่ทินอ่อนมา น่าจะเอามาเนาะ โอ้ยมิดมันใส่ตำก็คัก ฟ้าวๆยังก็บ่ได้เก็บมานำนี่ก็เอามากระทินตั้งแต่ถ้าแพทย์เพิ่นเอามาบางคนกินกับแกงหน่อไม้พุ่นล่ะ ไปเห็นอยู่ในตู้คิดว่าเบิดล่ะ ออกไปมันน่ะก็มีหมากแก่ ทินช่องต้นสามต้น ฝนมา ยันยากทางมาบ่พาลูกไปนำก็เลย บ่ได้เก็บอีหยังมาเลยพี่น้อง แต่ว่าใกล้จะเบิดหน้าฝนแล้วแหละเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันสิ้นดับ เดือน10แฮมแล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นก็เดือน11ปะโลออกมา เดือน11แล้วเนาะ ขึ้น1ค่ำเดือน11มื้อนี้ อีกบ่เฮิงก็เบิดหน้าฝนแล้วเนาะเกี่ยวข้าว อยากไปนาก็ยากยามทางมันยาก ไปบ่ได้น้ำเต็มห้วย เกี่ยวข้าวอ่ะบ่ได้พามิวกี้ออกไปนอนหรอกพี่น้อง กำลังชินกับนอนเฮือนพาไปนอนนาเดี๋ยวแปลกที่เดี๋ยวให้อีกพอพามานอนบ้านเดี๋ยวให้ พอเกี่ยวข้าวมันก็บ่ได้ใช้เวลาดนคือดำนาเนาะ ก็เลยว่าอันน้ำเกี่ยวข้าวมันก็เบิดพ้นแล้วเที่ยวเอาแหละพี่น้อง ยามดำนายังว่าฝนตกเฮาแบบไปมาบ่ได้เนาะ น้ำเต็มห้วย นี่ก็แบบทางมันก็เริ่มแห้งแล้วเกี่ยวข้าวน่ะก็เที่ยวไปเที่ยวมาแต่บ่ได้ไปคุมื้อดอก บางมื้อก็อยู่เรือนบางมื้อก็พาเพิ่นไปนำจั่งซี้นะ บางมื้อก็ให้พ่อเพิ่นไปผู้เดียวจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง ผักบุ้งกำลังอ่อนๆ มื้อนี้มาม่าแถวบ้านเฮากับ ห่อละ 4,000 กีบเลยพี่น้อง แตะเก่าหาห่อละ 2,000 แล้วก็มาห่อ 3,000 3,500 เดี๋ยวนี้ มาม่าก็ยังสู้มีเงินซื้อกินล่ะ แพงทุกอย่าง ซื้อมาม่าห่อหนึ่งซ้ำซื้อแต่เก่าได้สองห่อ เป็นเท่าตัวคิดเบิ่ง แต่เก่าคนบ่มีเงินกินไข่กินมาม่า เดี๋ยวนี้บ่มีเงินกินไข่กินมาม่าบ่ได้ดอกพี่น้อง เว้าพื้นซุมเฮาเนาะ เป็นเว้าพื้นแบบว่าคนอื่นเนาะ ไข่ก็แพง ของแพงเกินไป ไข่ก็แต๊ะหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เสียงเพิ่นไห้แอแอนะ
น้อยๆ อันนั้นแหละ เสียงดังฟังชัด
เสียงดังได้สาวพลอยใส เสียงเพิ่นดัง บ่เห็นแดดสองมื้อ สองมื้อสามมื้อ กับข้าวข้อยอยากกินอันนั้นเดี๋ยวนี้ แหนมเซเว่นพี่น้อง กรุงเทพฯ มักกินแหนมเซเว่น กัดหมากพริกว่าอะไรอย่าง อยู่บ้านมันก็บ่เห็นขาย หมูยอก็บ่อึดเนาะ ว่าพื้นตามร้านขายกับข้าวก็เจ้าขายอันละ 10 บาท เหมือนแบบข้างนอกเซเว่นเนาะ กินแล้วแบบว่า มันคือคาวๆ นะพี่น้อง แต่ข้อยบ่มักกินตามร้านขายกับข้าวเนาะ อันแหนมอยู่ในเซเว่นน่ะคือว่ามันบ่มีกลิ่นคาว แล้วข้อยมักกินเนาะ ซื้อมาแล้วแกะกินโลดนะพี่น้องเอ้ย มักกิน แต่ในร้านกับขายกับข้าวลาวซื้อมาแล้วมันบ่ได้คืออยู่ในเซเว่นเนาะ บางอันก็สีแดงเกินไป บางอันก็แบบหนังหมูใหญ่ๆ กินแล้วก็แบบคาวๆ เนี่ย ก็เลยซื้อแต่อยู่เซเว่นมากินแหนม ของโปรดเลยแหนม อยู่บ้านเฮาบ่มี พวกแหนมพวกหยังบ่เห็นเขาเจ้าขายอยู่ไสก็ได้ ข้าวหมูยอหา อยู่ไสก็บ่อึด พวกแหนม พวกห่อส้ม ห่อส้มหาบ่อึดดอกเนาะ แต่ว่าพื้นพวกแหนมกัดหมากพริกนี่มักมัก ถือว่าสิบ่เบิดเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าโอเค พอดีอิ่ม โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อิ่มแฮงเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อ